นิดนึงนะครับว่าในส่วน ADVERTISER เนี่ยที่คุณทิพย์อยากจะ สื่อสารหรืออยากจะบอกนะครับว่า มันมันดียังไงแล้วสามารถจะสร้างรายได้อะไรมากน้อยแค่ไหนครับขออนุญาตขยายเพิ่มเติมนิดนึง
อืมโอเคนะครับ เอ่ออยากให้พี่ๆเห็นภาพนี้ครับว่า ทุกๆธุรกิจนะครับมันคือการพูดคุยนะครับเวลาพี่ๆเห็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยว่าเขาดูเหมือนไม่เขาไม่ทำอะไรจริงๆเขากำลังทำธุรกิจแบบเราไม่รู้ตัวครับเวลาเขาไปตีกอล์ฟเนี่ยเขามีโอกาสคุยกันนั่นเขาคุยธุรกิจแล้วครับ เวลาเขาไปทานข้าวเวลาเขาไปในทุกๆที่ที่เขามีการพูดคุยกับใครก็ตามนั่นคือเกิดธุรกิจทุกครั้งเลยถ้าเราตีโจทย์ของสิ่งที่เราทำได้แตกเลยนะครับเราจะรู้เลยครับว่าจริงๆธุรกิจเราเนี่ยคือการบอกเล่าและพูดคุยการ deal business การคุยร้านก็ตามเนี่ยนะครับมันเป็นสิทธิเลยที่ ADVERTISER ทุกคนที่อัปเกรดเข้ามา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเราสามารถใช้ทุกสิทธินะครับในการสร้างผลประโยชน์เข้ามาที่เรา ทุกๆการอัปเกรดอย่าลืมนะครับเราได้รายได้สูงมากนะครับโดยที่เขาเรียกว่ารายได้จะมีต่อเนื่องไปนะครับถ้าดูแผนได้ชัดเจนแล้วเราเราวันก่อนฟังทางเมื่อวานนะครับฟังพี่กบเคลียร์แผนจะเข้าใจนะครับว่ากว่าแต่ละตำแหน่งจะขึ้นมาชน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 กันเนี่ยใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเก็บนะครับเก็บเกี่ยวรายได้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะครับโอ้โหมหาศาลเลยครับแล้วก็แน่นอนในความเป็นจริงของธุรกิจแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนว่าจะรีบขึ้นรีบอัพรีบอัปเกรดหรือรีบขึ้นตำแหน่งนะบางคนก็ส่งส่งไปแชร์แชร์ไปเอาไปเจอ star ทุกคนก็ส่งส่งแชร์แชร์ไปบางทีไม่มีคนคน up ตำแหน่งขึ้นมาแสดงว่าอะไรครับลึกลงไปเป็นร้อยชั้นพันชั้นหมื่นชั้นถ้าไม่มีเจอใครเลยอ่ะมีแต่คนแบบส่งสามลิงก์ห้าลิงก์สี่ลิงก์ห้าลิงก์สามลิงก์สี่ลิงก์ห้าลิงก์ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ เราได้ตลอดเลยครับเราได้เท่าเดิมด้วยลองคิดดูสิครับมันจะเยอะขนาดไหนบางสายงานอาจจะไปเจอทีมที่แบบโอ้ผู้นำเด็ดสุดยอดเราก็ควรให้เขาได้เยอะๆครับยิ่งเขาร่ำรวยยิ่งเขาได้เงินเยอะเราอาจจะได้ลดลงหน่อยนึงแต่อย่าลืมนะเขาอยู่กับเราไปตลอด เราก็มีรายได้แบบ passive income แต่เราจะมีอีกหลายๆกลุ่มครับที่เขาโตแบบไม่ได้แบบจะต้องแบบยิ่งใหญ่มากต้องได้เงินเยอะแค่แบบเป็นเอ่อ เอ ดี หนึ่งเขาได้แบบวันหนึ่งสี่ร้อยแปดร้อยเขาพอใจแล้วแบบนี้ก็มีเยอะมากครับบางคนเขาไม่ได้คาดหวังว่าต้องมีเป็นแสนแต่เขาคาดหวังว่าเออมีรายได้เข้าบ้านสักวันละสองสามร้อยสี่ห้าร้อยเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราได้ตรงเนี้ยซึ่งเป็นส่วนที่ ADVERTISER เท่านั้นเนี่ยที่จะได้นะครับส่วนที่สองก็คือส่วนของแผนสองข้อก็คือทั้ง CUP Pay เออไม่ใช่เอ่อ Bitmatch นะครับแล้วก็ All Cup นะครับ Bitmatch กับ All Cup เนี่ยสองข้อเนี่ยนะครับต้องต้องย้ำนะครับว่า ในระยะยาวเนี่ยนะครับมันจะเป็นแผนที่มีรายได้เนี่ยที่สม่ำเสมอ แล้วก็เยอะด้วย ถ้าช่วงแรกพี่ๆเนี่ยตีโจทย์คำว่า why data ได้ชัด ก็คือทำไมเราต้องสร้าง data ให้เร็ว ร้านค้าจำเป็นครับ แต่ถ้าพี่ๆสร้าง Data ไปด้วยเนี่ยแล้วมีร้านค้ารองรับด้วยเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหเงินมากมาย เพราะอย่าลืมนะครับ Data หนึ่งหมื่น คนจาก หกสิบเก้า ล้านคน หกสิบเก้า ล้านคนหมื่นคนหายไปเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าหายไปไหนจริงไหมเพราะตัวเลขมันไม่ได้ลดนะครับแสดงว่าถ้าเป็น Data เรา หนึ่งหมื่น คนอ่ะกระจายอยู่ทั่วประเทศแล้วเป็นคับเปบ้างเป็น เอ ดี หนึ่ง เอ ดี สอง เนี่ย เขาไปทานกาแฟร้านไหนก็ตามเนี่ยนะครับหมื่นคนตีว่าเขาซื้อสักคนละร้อย เขาได้วันละหมื่นแล้วนะครับ เราไม่รวยอะครับวันละหมื่นนะครับเดือนหนึ่งประมาณ สองสาม แสนบาทเรายังไม่ถึงขั้นเศรษฐีแต่ชีวิตดีๆขึ้นแน่นอนนึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เรามาเป็น ADVERTISER ที่นี่นะครับนอกจากเราจะได้ความยุติธรรมแล้วความเสมอภาคไม่มีเรื่องของแพ็กเกจเข้ามาเกี่ยวมันจะมีก็สูงสุดก็แค่ตัว Angel นะครับที่ก็เปิดโอกาสให้ได้สลับซื้อเปลี่ยนซื้อขายกันไปใครสนใจอยากได้ได้ได้โบนัสแบบหุ้นบ้างก็ลองขอซื้อพี่แคปอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> พี่แคปแต่ถืออยู่ก็ขอซื้อได้มันเป็นอะไรที่ขอซื้อกันได้ก็จะมีใครอยากขายอยากซื้อก็ตามสบายมีอยู่จำนวนจำกัดไอ้สี่ห้าสิบที่นั่นแหละครับตั้งแต่ขายช่วงแรกนะครับตรงนี้คือเป็นสิทธิที่แตกต่างเพียงแค่อย่างเดียวเองแล้วก็จำนวนไม่ได้เยอะนะครับเป็นเรื่องส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่คือทัดเทียมกันหมดนะครับนี่คือสิ่งที่พี่ๆจะได้จากการเป็น ADVERTISER ที่นี่ ส่วนที่สองนะครับในเรื่องของรหัสสมาชิกนะครับ ไม่ต้องกังวลเนาะเรื่องของการตัดอายุหมดอายุหรืออะไรพวกนี้นะครับเราสามารถทำต่อเนื่องระยะยาวได้เลยนะครับเรื่องของการรักษายอดนะครับหลายๆธุรกิจนะครับจะมีวิธีการรักษายอดที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันก็คือในทุกๆเดือนเขาจะมีตัวเลขบอกชัดเจนครับว่าเดือนนี้ต้องซื้อสินค้าเท่าไหร่เดือนนี้ต้องซื้อสินค้าเท่าไหร่บางบริษัทซื้อ หกพัน เจ็ดพัน บางบริษัทซื้อ พัน สองพัน บาท แต่วันนี้ถ้าเราตีโจทย์ในครับออกนะครับช่วงนี้เออองค์กรยังไม่ค่อยโตอ่ะครับเปมีอยู่นะครับซื้อไม่ทันจะขาดบ้างตกบ้างเดหายบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพอรายได้เริ่มมาทุกวันแต่เราต้องเช็คให้ดีนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราปล่อยให้เดขาดหลายๆวันเนี่ยแล้วบังเอิญบังเอิญมีใครอัปเกรดมาเนี่ยบางทีรายได้ไหลผ่านเราดึงกลับไม่ได้นะครับอันนี้ร้องขอทางบริษัทไม่สามารถทำได้นะผมเคยมีพี่เขาคนนึงนะครับทำการโอนเขาเรียกว่าอะไรนะโอนจากคอมมิชชั่นเข้ามาเป็นคัพเประบบ revert ให้ไม่ได้นะครับบางคนบอกเฮ้ยโปรแกรมมันต้องทำได้สิเราไม่ทำครับเราจะไม่มีการดึงย้อนรูปแบบของเงินทุกวิถีทางเพราะนั่นคือการไม่สุจริตโอเคไหมครับเงินเมื่อไปตรงไหนแล้วก็ตามมันจะต้องไปตามนั้นของมันแล้วนะเพราะนั้นวันนี้นะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นนะครับขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่สามารถนะครับที่จะขออะไรได้เลยนะครับว่าเออขอ revert เงินกลับมาก่อนได้ไหมพอดีเออซื้อของหรือเติมเดไม่ทันไม่มีอย่างนี้นะครับก็ปล่อยไปครับถือว่าเป็นโอกาสของคนที่เขามีเดไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะเห็นว่าเห็นไหมครับนี่คือความเทียมที่ชัดเจน เราต่อให้วันนี้นะครับเขาเป็นเอ่อมีรายได้เยอะมาก แล้ววันนี้เขาลืมไปหนึ่งวัน วันนี้รายได้ผ่าน สามหมื่น กับอีกคนหนึ่งรายได้ผ่านสาม สามร้อย เท่าเทียมครับ สามหมื่นก็ไม่สามารถใช้สิทธิพิเศษว่าเออเนี่ยโอ้ยองค์กรเราโตมากวันนี้พลาดไปหนึ่งวัน มันก็คือกติกาเดียวกัน การ ad เป็น ADVERTISER ที่นี่กำลังจะบอกว่าพี่ๆทุกคนครับ สามารถเดินทางที่นี่ ได้อย่างมั่นใจว่าทุกคนจะสามารถเป็นเบอร์หนึ่งได้ ดีไหมครับ ธุรกิจเรามีแต่คนแบบเป็นเบอร์หนึ่งก็คือเป็น Prime แหละ คือทุกคนสามารถวันหนึ่งอ่ะเราจะไปจบที่ Prime เพราะว่าเราสะสมไปเรื่อยๆได้ ห้าพัน คนจริงไหมเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าสะสมใหม่ทำใหม่ทำใหม่ แต่มันเก็บเก็บเก็บวันหนึ่งทุกคนก็จะกลายเป็น Prime อ่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยพี่พี่แคปก็จะเป็น Prime ก่อนละเอาไปพี่เป็นเป็น Prime ทุกๆคนก็จะเริ่มทยอยกลายเป็น Prime นะครับ และแน่นอนพี่แคปก็จะมีทีมใหม่ ซึ่งเป็นทีมคนใหม่ ทีนี้ก็จะได้มูลค่าเพิ่มอีกเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะโตอย่างเงี้ยเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันจะกลายเป็น passive income ในระยะยาวจากการจากข้อหนึ่งและข้อสอง นี่คือจุดที่การเป็น ADVERTISER ที่นี่นะครับ จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่เรียบง่าย เรียบง่ายนะ เรียบง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าทำง่ายๆ แล้วจะได้ผลลัพธ์เยอะๆ เป็นไปไม่ได้นะครับ ทุกการทำธุรกิจนะครับ มีมีหัวใจของมันอยู่ มีแกนของมันอยู่ ต่อให้เราจะบอกว่ามันโคตรง่ายง่ายมากๆนะครับ แต่คนจะไปถึงจุดสุดยอดของธุรกิจ หรือจะมีรายได้ดังใจของเราเนี่ย มันก็ต้องเกิดจากแรงพยายามนะครับ แรงมุ่งมั่น แรงตั้งใจ แน่นอนครับ พี่ๆหลายๆคนในที่นี้ทำหลายๆอาชีพหลายๆธุรกิจไม่เป็นไรนั่นดี เพราะว่าทุกคนสามารถจัดแบ่งเวลาได้อย่างดีนะครับ แต่ก็อยากจะบอกว่าเราก็ต้องโฟกัสในทุกๆ node ที่เราเอ่อทำการเขาเรียกว่าเป็นการเป็นเส้นทางของชีวิตเราอะให้ชัดเจนในทุกๆ node แค่นั้นเองในทุกๆ way ที่เราเลือกครับ แม้แต่ way ของ CUP เองก็เช่นกัน เท่านี้เราเราใส่ใจในทุกๆ ครั้งที่เราแบ่งเวลาให้ครับ ผมใช้คำนี้เนาะก็คือพูดง่าย วันนี้เราแบ่งเวลาให้ครับวันละชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงก็ตามเนี่ย มันจะต้องเป็นเวลาที่ที่สุดเลยสำหรับการให้เวลากับครับ เรียนรู้ก็ตั้งใจครับ ทุกครั้งเดี๋ยวต่างจากนี้เราจะมีคอร์สมีเทคนิคมี train เราตั้งใจเรียนครับ เราตั้งใจที่จะเก็บเกี่ยวความรู้เอ่อเรียนรู้ช้าบ้างเรียนรู้เร็วบ้างไม่เป็นไรครับ แต่ยังไงวันหนึ่งเราเราก็รู้ครับ วันหนึ่งเราจะกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ CUP แพลตฟอร์ม และเมื่อวันนั้นนะครับ เราจะกลายเป็น ADVERTISER ที่เก่ง แล้วก็สามารถเติบโตได้แบบที่ใจเราต้องการนะครับ การวิ่งเนี่ยลู่ใครลู่มันเนาะไม่ต้องกังวลว่าโอ้คนนี้ไปเร็วจังเลยตอนนี้พี่แคปไปไม่รอเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้บอกว่าวันนี้ พี่แคปเขาเขาถางป่าให้เราแล้วเห็นไหมครับพี่แคปเนี่ยเขาพยายามทำเขาเรียกว่าถางทางให้ทุกคนเห็นว่าเดี๋ยวเขาไปยืนรอตรงจุดสูงสุดก่อนนะ แล้วทุกคนก็ไปตามกันไปนะนึกออกไหมฮะทำให้เห็นว่าการทำการตลาดการสร้าง Data ทำได้ การขยายร้านนั้นทำได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาคิดครับว่าโอ้ถ้าคนนี้ทำได้สงสัยเราทำไม่ได้แล้วไม่จริงครับ ทุกๆอาชีพทุกคนทำได้ ผมมั่นใจเลยเพราะผมผมก็เกิดจากการที่ผมก็ไม่เคยทำขายตรงเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะ แต่พอวันที่เราตัดสินใจมาทำอ่ะเอ้ยผมก็ทำได้ ผมก็มีทีมงานตอนนั้นนะครับ ผมว่าเป็นหลักหมื่นคนนะครับ ผมพูดเวทีที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเวทีนั้นเนี่ยประมาณ สองสามหมื่นคนที่ผมเคยพูดนั่นคือเวทีที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เคยพูดหนึ่งครั้งครั้งเดียว แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนั้นได้อ่ะมันคือแบบสุดมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราไม่คิดเลยว่าเราจะทำได้ วันนี้พี่ๆทุกคนเนี่ยมั่นใจอย่างนี้เลยนะครับว่า ไม่สำคัญนะครับว่าเราเราจะทำอะไรมาก่อนไม่สำคัญด้วยว่าเราอายุเท่าไหร่แต่มันสำคัญตรงที่ว่าวันนี้ถ้าเราเห็นพี่ป๊อตนะครับยังโอ้โหแบบวัยรุ่นมากนะครับเรายังเห็นพี่ป๊อตเรายังเห็นทุกๆคนที่แบบคือผมว่ามันไม่ได้สำคัญนะครับว่าเรากี่ปีแต่เราที่เรายังหายใจได้นะครับเรายังเดินได้ขยับมือได้เรายังแชร์ลิงก์ได้กดโทรศัพท์กดได้เราถ่ายดู TikTok ได้ทุกวันแสดงว่าเราทำ CUP ได้ครับ เราอาจจะออกไปชวนร้านไม่ได้แต่เราสร้าง Data ได้เดี๋ยว Data เราไปกินร้านที่ CUP เราไปกิน CUP ที่ร้านครับ เราก็ได้เงิน ถ้าเราเป็นอย่าลืมนะเราเป็น master นะครับเราได้ตั้งสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเขาซื้อร้อยหนึ่งเราได้ตั้งห้าบาทนะห้าบาทนะครับ บริษัทเนี่ยใน จี พี สิบบาทเนี่ยบริษัทตอนนี้นะครับเอาแค่แบบ ประมาณสามบาทสามบาทกว่าเองที่เหลือให้นักธุรกิจหมดเลยนะที่เหลือให้นักธุรกิจหมดเลยนะผมต้องบอกอย่างนี้นะครับในวันที่ผมมีโอกาสคุยกับหลายธุรกิจผมบอกเลยว่าเวลาคนจะคิดแผนการตลาดส่วนใหญ่บริษัทเนี่ยจะพยายามให้ตัวเองเนี่ยมีมีเยอะไว้ก่อน นะครับแล้วก็จ่ายออกเนี่ยให้น้อยที่สุดไม่มีบริษัทไหนอยากจ่ายเยอะครับนี่เป็นการกลไกในการทำตลาดนะไม่มีบริษัทที่ไหนอยากจ่ายเยอะครับ แต่วันที่ที่เราเป็นนักธุรกิจมาก่อนเนี่ยแล้ววันที่เรามาอยู่ภาคบริษัทเรารู้เลยว่านักธุรกิจต้องการอะไร เรารู้ว่าถ้านักธุรกิจอยู่ได้นักธุรกิจเดินต่อได้แล้วนักธุรกิจรักเรา เราจะเดินไปด้วยกันได้แบบเหมือนครอบครัวจริงๆเพราะทุกคนมีกินมีใช้ทุกคนมีเงินนะครับบริษัทอยู่ได้บริษัทเติบโตจากช่องทางอื่นๆได้อีกมากมายนะครับแต่นักธุรกิจที่เป็น ADVERTISER นะครับเราก็ต้องสร้างสรรค์ผลประโยชน์ให้เกิดกับนักธุรกิจตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุด นึกออกไหมครับถ้าพี่ๆเห็นเห็นเงินที่จ่ายออกนะจากจากค่าการตลาดเนี่ยนะครับพันกว่าบาทตรงนั้นนะครับเชื่อไหมครับจ่ายออกเนี่ยราวๆเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับสูงมากในอุตสาหกรรมเลยเพราะอะไรมันเหลือไปเป็นค่าจัดการน้อยมากเนื่องจากอะไรครับเราไป save cost เรื่องของค่าต้องไปเปิดเอ่อเปิดตึกเรื่องต้องไปจ้างพนักงานเรื่องต้องไปจ้างแบบไอ้สิ่งที่มันไม่จำเป็นแล้วในยุคออนไลน์นึกออกไหมครับเราไม่ได้มีหน้าร้านที่ชัดเจนเราไม่ได้มีตึกที่ต้องสวยๆแต่เรามีออฟฟิศอยู่ที่ภูเก็ตเรามีออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็คือเป็นออฟฟิศสำหรับการทำงานเบื้องหลังการทำงานหลังบ้าน วันที่ Bitkub เปิดครั้งแรกในไทยก็เป็นเพียงแค่ชั้นลอยของบ้านบ้านหนึ่งจริงไหมวันที่เขาเปิดออฟฟิศก็แค่ไปเช่าห้องเล็กๆนะครับ Bitkub ไม่มีสาขาเลยทั่วไทยแต่ปัจจุบันก็คือธุรกิจ ห้าหมื่น ล้านแล้วมันจะต่างกันตรงไหนกับวันนี้ที่ CUP ก็เริ่มต้นแบบนั้นแล้ววันนี้หลังจากนี้อีกสามปีสี่ปีถ้า CUP กลายเป็นธุรกิจ สามหมื่น ล้านได้ทุกคนก็คือหุ้นส่วนของ CUP อะครับ ทุกคนก็คือมีส่วนเสียส่วนได้กับ CUP หมดเลยในวันที่ CUP เริ่มอันนี้อันนี้อันนี้พี่บอยพูดกับผมมาเองนะอันนี้ผมไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับพี่บอยพูดผมเลยชัดเจนว่าในอนาคตเนี่ยนะครับสำหรับคนที่บุกเบิกไปด้วยกันและคงยังอยู่กันตลอดเนี่ยในเรื่องของการมีหุ้นส่วนการถือหุ้นหรือปันผลเนี่ยนะครับในโบนัสข้ออื่นที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยอันนี้มีแน่นอนอันนี้คือพี่บอยพูดกับผมชัดเจนว่าอยากให้ทุกคนอ่ะในวันที่เติบโตขึ้นและร่ำรวยอ่ะแล้วก็รวยขึ้นไปอีกทุกคนจะมีสิทธิ์เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของบริษัทจริงๆโดยที่ไม่ต้องคิดว่าก็เป็นสิ่งที่เราทำมาแต่ทุกคนมีโอกาสได้ในสิ่งที่เอ้ยเราไม่ได้ทำนะแต่นี่คือบริษัทให้อ่ะ ความเป็นหุ้นส่วนจริงๆ ความเป็นปันผลที่ทุกคนจะรู้สึกว่าโอ้โหนี่คุ้มค่ามากเลยอะทำมาสามปีสี่ปีเนี่ยสิ่งที่ได้ในตอนนั้นคือมันเป็นรายได้ที่แบบโอ้โหมันเพิ่มเข้ามาอีกอะนะครับอันนี้คือสิ่งที่พี่บอยพูดกับผมไว้ค่อนข้างชัดเจนนะวันนี้ก็วันนี้ก็พูดย้ำอีกว่าพี่ติ๊ก เราจะต้องเดินทางเนี้ยนะครับให้จนสุดทางที่เราตั้งใจและเมื่อนั้นน่ะเราจะสร้างผลประกอบการที่แบ่งปันให้กับพี่น้องอ่ะที่อยู่บนคัพเนี่ยให้คัพอ่ะเป็นธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มตัวจบที่ทุกคนจะได้พูดกับทุกคนเลยว่าคุณจะเจ็บจะจบมาจากไหนไม่รู้แต่คุณมาจบที่คัพได้คุณมาเปลี่ยนชีวิตที่คัพได้นะครับ
โอ้เยี่ยม
นี่คือ ADVERTISER ของครับ
เยี่ยมเลยครับคุณติ๊กนะจะเจ็บจะจบมาจากไหนนะครับก็มานะครับ success ที่นี่ได้นะครับเยี่ยมยอดมากผมชอบในเรื่องของการการรักษาเดย์เนาะมันเป็นอะไรที่คลาสสิกผมใช้คำนี้นะครับรักษายอดเนี่ยครับจริงๆไม่อยากใช้คำว่ารักษายอดนะรักษาเดย์เพื่อรักษาสิทธิ์ในการรับรายได้เนี่ยคลาสสิกตรงที่ว่าไปดื่มกาแฟทานกาแฟในร้านเดิมๆหรือร้านที่มีการใช้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยนะครับก็ก็สามารถที่จะนะครับรักษาเดย์แล้วก็รักษาสิทธิ์ได้แล้วง่ายๆแค่นี้เองนี่เป็นคำเฉลยเดียว